ตอนนี้เพิ่น
กีตาร์คือหลายกระดกกระเดีย
ย้ายไปสักอยู่บ้านครับ
นี่ว่าที่เจ้าซื้อไหมน่ะ
อันนี้คือมี
เกี่ยวไหม
ตัวไหน
จัดตำวังดูมาเฝ้าครับ
ตัวนี้บ่เสียงดีบ่
ดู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 
ตัวนี้
เนี่ยดูมา จักเบิ่งบ่เบิ่งก็บ่ฮู้กันครับ
เดี๋ยวถือไม้เป็นลูกในเขต บ่อย
สัก
สองพันห้า
กูด่า
จักหน่อยจะมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นล่ะครับ อาจารย์แดงดอนไก่ดี
ซื้อไม่ได้กระเป๋าว่าไม่เอากระเป๋า
ตอนนั้นเพิ่นอยู่สำนักเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นไปหานางเอก
ว่าเขากระเป๋าให้
เอ็ม วี อยู่ นางเอกละครสั้น แอคชั่น เตะดินเตะดิน เออ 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 หาของ เออ เออ เอาเตรียม
จิ้งหรีดเรียกจิรอจิ้งหรีดเรียกจิรอตอนนี้แมงวันเริ่มตอมขี้แล้วทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนกึยกึย
เงยหน้าขึ้นมา โอเค
เย็นเย็นจันเย็นเย็นจัน
โอ้โหน่ามา
โอ้ยเราไปเที่ยวให้
ขาดไปเลย เดี๋ยวพี่ ไรเหนียวเลย
ใจเย็นสิใจเย็น โอ้สิ มีน้ำแข็งน้ำนี่นี่ระวังคาคอเด้อ เอาอย่าง
รอดรอดรอด
ห้าขวด
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ด เป็นตาได้อยู่เนี่ยมันเป็นตาได้อยู่ เฮ็ดของทา
โอ้จัน
มันบ่เป็นตาได้นะ
โอ้หามันมึงไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเดจรวดนานมาเดี๋ยวจรวด
ของที่เก๋ไง อืม อืม คุณจะไม่เห็นอยู่โอ้ย
โอ้โลโลโล
พี่แดงไม่เห็นเลยช่วยไหมเอา
โอ้ยเราให้กัน
อืม อืม
รอได้ไหม
อืมอืม
มันไปไหนวะ
อื
หาขวบเอ้ยไฟแงงกัน
ตอนนี้เราก็ต้องวางแผนกันด้วยความละเอียด เพราะว่า ปฏิบัติการครั้งนี้เรา ส่งสายสืบเข้ามานานแล้ว เราต้องจับกุมให้ได้ เพราะว่า พ่อค้ายารายใหญ่อยู่เบื้องหลัง ผมจะให้สองท่านไปดักที่ทางออก แล้วผมกับเจ้าหน้าที่อีกนายหนึ่ง เราจะเข้าไปคุบทางด้านเข้า ถ้าเขาวิ่งออกไปทางออก ให้สองท่านตะครุบได้ทันที ห้ามให้หลุดพ้นเป็นอันขาด
ไม่รู้สมรู้
เปล่าดิ ของมีหน่อยมันถึงไหม เอาน้ำน้ำนี่
ยังมีความแค่ไหน ไปหมด
อืม
เยอะกว่า
อืมขอดทางเลย
ว่ามีเสียงอย่างวะ
นี่นี่ยังไม่ได้
โอ้เสียงแป๊กแป๊กเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดมาทำงานมาทำงาน
ไปดักไว้
ไปกู
ไอ้นี่ไอ้นี่ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย
หมอบลง
หมอบหมอบลงหมอบต้องขัดขืนไม่ต้องขัดขืน
ลงหมอบลง
หมอบหมอบ หมอบลงเลยหมอบลงเลยหมอบลง
ของกลางอยู่กับมือครับ
หมอบลงหมอบลง
ไหนมีอะไรไหม บ่มีบ่มีครับบ่มีหยังครับ
ตรวจดูตรวจดู
กระเป๋าอะ
กูว่าแล้วบอกผีบ้ากูว่าแล้ว
เห็นอะไรบอกแล้วว่าผีบ้าเนี่ย
บ่มีครับบ่มี
โอ้
เอาได้แล้ว เออสิบ่สูบ่
โอ้ย นี่ยังไงวะตำรวจเราไปวะเนี่ยเยี่ยมป่ะ
ตายตายแล้วเจ้า เรียบแล้ว เงินเราบ่ได้แล้ว
หาแดกดากเลย
เอาขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
ผู้หมวด
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ปล่อยกู
ขึ้นเลยขึ้นเลย
แต่คอยมาคันรัด
อย่าขัดขืนนะครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่โรงพัก
ไม่ได้ยังวะเนี่ย
ขึ้นเลยครับ
ผมเห็นอุปกรณ์คือผม
เฮ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ได้เสีย
นั่งลงข้างล่างมันจะเป็นผู้ไล่สิมานั่งข้างบนมาก็บ่คือ
ควบคุมให้ดีครับ
อุปกรณ์คือครับไม่ได้เสีย
ไม่เจ็บอีกเลย
เห็นอุปกรณ์คือครับ
ไอ้กู
เป็นยังไง
ดีครับ ท่านสารวัตร
ครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้เราได้จับกุมผู้ต้องหาได้โดยละม่อมครับผม
ผมเรียกว่าเสีย
เออพวกผู้ท่าน ทำงานได้ดีมากเลย
ผีบ้า
ผมขอชมเชยทุกท่านทุกทุกคนนะครับ มึงฮู้บ่ว่ากูเป็นไผ
ปล่อยกูกูเจ็บ
กูนี่ละปลอมตัวมาจับมึงฮู้บ่กูสอบสวนมาโดนแล้วกู เช็คประวัติหมู่สูมาโดนแล้ว แต่กูบ่มาแนวนี้กูก็บ่ฮู้บ่เห็น
ผมมีหรอก